แล้วตัวจุดปาจิโรซาโอเดอร์
ตอนนี้วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
ไอติมเจเนาะโอเดอร์ อ่า มาเขาเรียกทุเรียนเจเนาะ
ไปทำบุญสัญจรเลอปวดที่ขีเนาะ
อ่า ข้าวข้าวเหนียวทุเรียนนะเจ
เลอห้วยอ้อเนาะเรามาทำบุญสัญจรกันที่ห้วยอ้อนะครับวันนี้
โอเดอร์ตบเรือละจับเรือละกาละให้มาบุสุกมาบาสุกอดันยเดโกดนอ
เอ่อนี่เป็นบรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้สักหน่อย
จิบิจิโกนะก็กันเนาะ เมื่อทีแล้วแค่เสียเนาะแค่โกนะแล้วแค่เป๊ะละเนาะโกกันละเนาะตบเรือเนาะ แล้วเขี้ยวทุเรียนเจแล้วเขี้ยวไอติมเจแล้วเขี้ยวโกเสียเนาะละแล้วเขี้ยวเขาเนาะเมื่อปฏิเขี้ยวแล้วเขี้ยว
นี่ นี่ถ่ายถ่ายให้ดูบรรยากาศหน่อย นี่ เดี๋ยวมาปเกมหาที่บอสเลยดิ บัตรแล้วได้ แน่นอนอ่ะกี่ห้าไว้ก็กี่แด้แล้วนี่ นี่นี่เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ ไอ้ขาแกโรงทานนะเดี๋ยวตอนนี้เขาเปิดโรงทานแล้วนะครับ นี่เราก็ มาไม่เป็นไรอุทานข้อนี้ เฮ้ยว่าบรรยากาศโรงทานอีกใช่นะ
กุลเชวาโมปาปุแรโมพันดีพีพูดอปุเดแวก็นอเดเนาะ แต่ใหญ่ตุกปุแวซีในเวลาเลิกกุฏิคีเนาะมาบูบาคาเลบูสันเจ้าเนาะดิสลก็จัดมุจาโมข้อเนาะตบาคาเลบูสันเจ้าเนาะอ่ะเงทอดินหรออ่ะพวกเงทอดินหรอ
เลย สาธุสาธุสาธุ เกิดเลย นี่ว่าบรรยากาศ
แต่ก็มันนี่แต่มุกว่าเนาะ
ล่าบรรยากาศโรงทานคือคักมันนะครับ
บูสันเจ้าไม่ได้แต่ไม่ได้มาที่นี่ก็เกิดเกิดว่าเนาะดิสลแต่ก็เราใช้ก็เอาบุปกรณ์เนาะ อ๋อเดี๋ยวเวลาทีเนาะก็พอ
ไปไป
เดี๋ยวตุลาเชโมปาปูแวเนาะที่พีพูก็น่าได้เนาะไม่ใช่แบบเขาเล่นโรงทานเนาะโรงทานโรงทานตะกี้ตอนเนาะที่ไม่ได้เนี่ย
เฮไปกันละเฮไปกันละ เฮไปกันละ หรือ ที่ไหนรับร้อนติดแล้วมาเด้อ
เราคือที่ที่เทนอโซ่เวลาตะกี้ตอนเนาะโมปาปูแวเนาะที่พีพู
ป้า เลยยังมาแล้ว
เลยไอ้มาบูสกิสกอสกิสกอแบบเขาเล่นโรงทานเนาะเขาเล่นโรงทานเนี่ย
โอ้พี่เนี่ย อืม นี่ให้ไปกันเลย
ถึงโอแบบเขาเล่นมาบูสกิสกอเนาะ
เห็นตะกันยะ
โมปาปูแวเนาะที่พีพู
อ่า ไปชมหมดนี่ยะชมมาเฮดเสีย
โอ้เลย บู เลยเลยมาเก็บปูก็เลยมีทีนี้แต่น่าชอบก็เลิกเลิกมาปูเวลาปากคาเลยนะปูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไปจอมาภาษา
อืม นี่มึงก็เลิกสักคนลู พัดจีได้แฮกะ เมื่อ มาได้ อืม
เวลามาเขาเลิกก็ปูแพ้แล้วก็ว่าแพ้ว่าที่ว่าช้าถ้าจะเกิดจะเกิดว่าที่ก็กูล้อบ้านเกิดว่าที่กูนาเวลากูปูพ่อ
อืมมาได้กี่ นี่โรงทานโรงทาน อ๋อ นี่
ปูแพ้เวลาเนาะเดี๋ยวก็จะเลิกกับปูเดี๋ยวแต่นี้เวลาตัดดูมาเดี๋ยวเนาะ
หรือ สาธุ เนี่ยเรามาจริงยัง อ๋อเลยมีปลา
ก็ปูแพ้แล้วก็ที่เดี๋ยวก็กูก็เออที่ปูเนาะ
อ๋อ ฮะ โอ้โอ้สาธุสาธุเอาขึ้นมาเมื่อไหร่นี่
เดี๋ยวเราที่เนาะ ตะกี้
เมื่อวานเหรอ
ตื่นเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวที่ปูที่พูดเนาะนั่นเลย
เออ
มองมองมองเลยเออว่า
ดีดีดี
อ๋อพ่อปูแพ้บ้านก็บ้านแท้
ดี สาธุหรือเลยอะไรบ้างเล่ามา
ทูรู้โอ้ เดินมามาคุณลุกคุณรู้รู้เนาะเดี๋ยวนี้
ที่เล่นแท่ต่อเลย ฮะ
ที่ที่ที่ได้มา ปาปูแวมาพันที่พูดถึงมาบูก็หน่อยได้เนาะ
กลางห้องนี่ไงเวลาทำสัญญาขี่เที่ยวได้ที่ไหนเนี่ย
มาบูแบบนี้ก็เห็นว่าเป็นการทำงานให้เราที่ได้ว่าป่าชาเตะแล้วก็มาบูเตะแล้วก็ปูได้แบบให้ชอบอ่ะเดี๋ยว
<laughs> นี่ เราเราทานแล้วไอติมหน่อย <laughs> พัฒนาก่อนอ่ะ
เป็นที่เธอเนาะเป็นอะไรที่โคนาปูที่อูที่ตีที่วีที่เธอก็หน่อยได้
ได้นะบ้านนะเมีย แล้วไทยเราบรรยากาศกว่าเราบรรยากาศ
เออ นี่แบบนี้แล้วโมปาปูแบบดูไว้แต่แล้วเจ้าที่ก็
หรือ ให้ไว้กันหรอ
ที่ที่ที่ก็จะโคก่อที่ก็จะ
ขี่กัน
เออไว้แต่ที่แบบเลือตาปูตาปลามาเจอแบบปลาหนักที่เวทแล้วก็โอ้โหนอโคก็หน่อยได้เนาะ
อ๋อ
เออดิสแล้วก็จะพูดก็จะผ่าไว้ได้ให้ไว้ได้แปะไว้แปะไว้ได้เกล่า
มา อื มสารสถานและเสจขี
ตัสิญญาณโปกิเฮลาตะทุชาดิสแล้วก็บุพยาตะกระแขก็หน่อยได้เนาะ
อ๋อถ้าก่อน นี่บรรยากาศคือขามนะครับ นี่ เป็นอะไรกว่านั้นเลยป่ะนะเนี่ยมาดูด้านนี้ก็
ผมก็เลยเชื่อต้อบักเคเนาะ
เท่นารอะไรป่ะ
บักแล้วโรงทานเนาะโรงทานเนาะเชื่อต่อหลักเนาะนี่ไอตีนี่เยกูโพนอโพเนาะเราชอบแต่เลิกไปแล้วลงทะเบียนนะคะเนาะเต้นที่แห่แปรกาแปรกาเนาะเดือ
แล้วก็อารทานหรือเปล่า อ๋อสาธุสาธุ หรือ เอออีนารอ
โต๊ะทู่เนาะโต๊ะทู่เนาะเวลาขี้ทู่เนาะ
เออแฮมาเนี่ย
บักเลต้นบุญสัญจรเนาะ
อ่า
ต้นบุญสัญจรนะคะเนาะ
อืม
เดี๋ยวหน้าหูบบัสยาเนาะ
แล้วแม่เด็ก เมื่อแล้วแม่เด็ก
ต้นบุญสัญจรเด้อ ต้นกองทุนสงเคราะห์เนาะเด้อบบาสิญาบัตรเลโมปาปูแวม
ใช่นะอ่าว้าวว้าวว้าว
เมื่อพัติพีภู เอกล้อตีล้อตามาบูเทดอปูดอแวลอนั้นลอกีเนาะโตทู่ไว้ดักชีทู่เนาะเดี๋ยวบบาสิญาบัตรเลโมปาปูแวมพัติพีภู
อ่าแกเจ้าภาพโรงทาน อืม ยังให้ดับเบิลสินะก็ได้ก็
เลือดไม่เตลอดีตัวช่วยเตลอเซเนาะถ้าการบาเซคีบาเซดิชีเซคีชีเซเนาะเลือดเตลอเซค่ะเตลอหนึ่งเตลอหนึ่งเนาะจีบูจีฟอโมปาปูแวมาพัติพีภู
โอ้สาธุ นี่เราทานข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนหน่อย
มาเมื่อวีมุชโตมาทอทอปูเพียตาโกตาแคตาชุราชาโพลีแล้วนากีเสนภาเกเกปัญญานาโลเวลากูดูแต่ที่โยนาโลก็ได้แบบที่ตามาแล้ววีแล้วบลาเนาะเดี๋ยวกูเจอแบบลาเนาะกูมาเจอแบบลากินละแบบแต่แล้วก็เก
นี่ไทยอเมริกาบุตาบุตา คณะสัตยาเลือกอะไรดับเบิลสิเลยไล่สัญญาสัญญาเดล
กินละแบบโมปาปูแวมาพัติพีภูเนาะก็น่าได้เนาะ
ขวดที่นาปลาโดนาขวดที่ อืม แล้วมาแล้วมีแล้ว
ตามมาบ้าเนาะ
อ่าโอมี ตัวมี
เราใช้แบบเนื้อ เลือกแบบเกแบบโปเชเนาะเออ แบบพูดแบบเจ้าภาพคือทำที่ถูกครับทำไปแล้วแบบยอนี่ แต่ที่แล้วเนี่ยถูกย้อน
ตัวมี บาตัวมี
แต่ที่อยู่โมงหากับโด
นี่มาโอมีสักแค่ไหนจะพาโอมี
และเราหมดเลยเนาะที่เมื่อเรา
ไอ้มุกันจะมันก็น่ะนาโรควย
และและเด็กและก็ตาบุ
โรควยแล้วปวดที่ขี้นะ
โมปาปูแดงพันธิพีภู
นี่
ตะบักกุลโมปาเมื่อพันธิพีภูเล สนั้นเนี่ยเนาะเววีกีวีเนาะเกนาแค่โปเนาะเด
มาอะไรแล้ว คณะสถาอเมริกาหน่อยค่ะ
สตากอเก
แต่ก็นะบรรยากาศใช่ใช่นะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านนี้บ้าง
อ๋อเนาะ ปอยาเรตุหามุฮาริกุมุฮาเนาะเดอเวลาเดถือตะละเกแล้วเมเสเนาะโมปาปูแวแต่ละเลยจุดที่เราจะเจอนะ
กำลังกินข้าวกัน นี่ส่วนใหญ่เขาทำเป็น เลอ ข้าวราดแกงนะ นี่เอาเมเอาเมเอาเม เอาเม
没有没，这天人当了那么的。
นี่ที่นี่ว่าโอ้มันจะเรียนได้เลย นี่แหละนี่แหละนะ ซึ่งมันก็บรรยากาศแล้วนะดูบรรยากาศกำลังกินข้าวกัน <laughs> ว่า ที่ละหมดเดย์เลย พอสุดที่ละหมดเดย์ นั่นก็บรรยากาศไม่ใช่ ครับตาสูเริ่มเลยจ่าไหน อืม
ดอกที่แรกโลปาโลพัตีโลมุโลฟ้าโลโพชีมุโลฟ้านี่ ดูเชต้าละแกแล้วเซนี่เนาะแล้วก็เซเนาะ เออ เราไปเลิก ตามมาหัวเราะเนาะโลปาตีแรกพัตีที่พื้นเนาะเราเซเนาะ
อืมโอ้เดี๋ยวหาเจเนาะ ก็มีอาหารเจด้วยเหมือนกัน เนี่ยบรรยากาศคึกคักมาก บรรยากาศคึกคักแล้วนะ นั่นเป็นอาหารเจหน่อย เอาเจเต็มเรื่องกันหน่อยตอนนี้ นี่แหละก่อนเล่นปัดอ่ะ เขาเราถ่ายแล้วใส่ไม่เจออยู่ อ่ะ ขาถ่ายแล้วสัญญาขี่ ใช่นารออะไรกันละ เออ นี่ ไปเลยถ้าไม่อาหารเจว่ะ นี่ปฏิตะไกเปล่าแล้วมาเลยกี่ มา มาเลยอุดาเท้าอี เอออี มาอุเท้าอี กว่าหรือเปล่า น่าเมกาคือคัน เท่น่ารอยน่ารอย เอ๊ะท่านน่ากว่า เออ เออกว่าแล้วนี่เนี่ย หรือ
เราเรามาเป็นเลย
ลูกน้าเนี่ยแล้วมาเนี่ย
เดี๋ยวไปตีตานแล้วก็มาดิโช
ดาวหรอ
มาโลเนี่ยเรา มาเนี่ยเราเนี่ยฮัตเต้บอลลุกเรื่องเต้ตั้งตัว
นี่แบบนี่แบบเดียวบอลเลิฟเลิฟเลยยังไง
สเตจนี่นี่นี่สิ
เนี่ยน้อยมาแต่ว่าก็น่าตีแต่แบบเลิฟเลย
ก็น่าหาย
เออ
เดินเลยมาเนี่ยเราตัวพอดีเลย
พอเหรอ
สไลคอมเมนต์มาดีที่มาเลยเลยฮาเลยวันก็ มีพระรามาแล้วเนี่ย
อ๋อเรื่องสุเมกโลอ่ะ
เดี๋ยวสมัยตัวเนี่ย
อืม
เดี๋ยวทีเด็ดดอกบุละ
เดี๋ยวว่าอัตราเด้อคันนี้ว่า
แต่ดูได้สอทอนแล้วมัน
เอาแล้วทาคู่ไปแล้วลาวคู่
ใจเลยก็แม่สองคนดีเลยเลยก็ตับไปจ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวตู้เนี่ยมันเนื้อต้าเนื้อต้าก่อนอากอนเนี่ยเตมีเลยมาบ้านสุกอนมาบ้านสดชี
อันนี้ครับ เดี๋ยวอันนี้ครับมา เดี๋ยวกี้ยังเห็นมาเกี่ยวกับไทยกว่าอีก เออ นี่ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวหาบ้านนะมีเด้ออย่าหากว่ายัง ฮะ ได้เหรอ แต่ก็ อ๋อ มันแค่ยา นี่เราแล้วเจ็บไหม เกี่ยเกี่ยเกี่ยห้าไปก็ยัง กี่ทานแล้วเนี่ยเออ เออแน่นอนอ่ะ เออเกี่ยจุดไปโบ้ได้จบเกี่ยอะไรยัง นั่นหรอ นี่มันบุญจะหรอ เอ๊ะสาธุสาธุอยู่มันตุกำปะละ เออ ฮะ นี่มันบุญอะไรเอ้ยสาธุสาธุโชคเลยมึงเริ่มเป็นเด็กขี้หัวขี้ เอ๊ะ อี เฮ้มึงพอดีมึงรา ฮะ นี่มันโดดที่ไหนสมันแต่บอลเล็บแล้วไหน
เมื่อแต่ไหน แต่บอลเลยที่มีสิตัวตัวละ
เดินสมันแต่บอลเล็บแล้วไหน
ก็ตาละนะคะเมื่อมึงกับพติเตบะ
มาแต่ออฟเลยเนี่ย
เป็นแล้วก็สุมาระไงซาจาเนี่ยวันเดโดตาขอบวันโดมาระก็มันก็จะรักเราแต่ชิโคนาเนี่ยดาสิ
ซีโควะ
เอ้วันเตงไปชิมอเราวันเดปัสสิเดเดโดตาโดน
อ๋อ แล้วสิริโพธามา
ยันที่คนโดน
อันเดียวมีเพลอหรอ
อ๋อนี่ก็ มันขอรับเราว่าแค่เล่นผู้เด็กว่าชิโคเราไปซาจาเนี่ยดาสิ
สิริโพธา
อ๋อสิริ
สิริโพธา
นะคะคุณนะคะ
เดี๋ยวว่าห้าเลิกอะไรบาทเราไม่อะไรบาทเดี๋ยวจะแพ้แพ้แนวก่อนจัง
ตัวเดี๋ยวว่าเป็นเล็กกว่าเรานะที่เราก็เลยนะคะนี่
เดี๋ยวนะพ่อเขียนเนี่ยวะ
อันนี้นะเรานี่แหละ ว่าบาลาดิซอเดดิซอเลบาคาอาบาสุสามหนอ ใจนี่ว่าอะไรบา จะเลือกคือดิซอนเตสกอราบาคาเล นี่เลย ก็เล็บโลตัวนี่เนี่ยที่เราจะ ข้ามอยู่มัน
อืม
เตสกอราถ้าปลา ที่เรียกว่าสู้
อืม
เตบาคาโลกวัตถุที่จาระนั่นน่ะ จะแก้นะแก้ใจว่าจะเลิกพญานาคนี่
พญานาคว่า พญานาคตัวเนี่ย
ตัวบาคนนั้นมือเล็บศีรษะหมอนั้นมือเล็บผู้คนมาลอยกันเนี่ยก็ติดตามร้อนได้
เขาก็อะไร
พญานาคเนี่ยจะจ้าเลยตู้ขดุขนาดตู้ใส่แล้วโน่นเลิกบึงการโน่นเลิกอุดรเนี่ยพญานาคตัวไปเป็นที่แบบขวา อะไรเกความเชื่อดีเลยแกตามนาเลยค่ะ
เออ
แกสาเดราชาเลยจะเป็นจะเป็นตัว
น่าจะเปล่า
จ้าเขาพญานาคเนี่ยมาเราแบกที่ของเนี้ยที่แบบทุกคน
อืม
อ่ะ
พญานาคโอ้แต่เวลาขี่เล็บเลยก็แต่กันไหนก็เลยขี่อ่ะ
แต่แต่ผ่าเลยนะขยะ
<laughs>
มาลัตีจ้าแต่นั้นแต่ขอทีจะก็น่าละเอียดไม่ใช่น่าก็เตือนเนี่ย
แน่นอน
ถ้าเลยแกเราพญาตื้อเลยแกเราตันตันเนี่ย
อืม อืม
เนาะแต่จ้าเดียว
นี่ไง
แต่มันน่าจะพญานาคเคยที่
อืมเขาก็คันเตไหนก็
จะน่าเปิดถูกป่ะ พญานาคเขา
อืม นี่ในเมืองเริ่มปวดที่ขี้ ที่ก็ เด็กกว่าแล้วนั่นเลยปะละเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านนี้ต่อ ไทยนะจะโจละ อืม ก็อะไรเลย
我看这不然看了你吃亏个再个。
อืม อืม
แกก็มาเลย
นี่มันก็เริ่มจะไม่ต่อหัวที่ได้แฮกก็ต่อนะ
จะโดนด้วยอะไรอ่ะ
อีกเจ้าว่าเริ่มไม่ฝาปู
สาธุ
เจ้าว่าเริ่มไม่ฝาปู
อนุโมทนาท่านอาจารย์พระครูประหลัด
อืม อืม
ท่านโดดากรนี้เป็นบุญของชาวบ้านวัดห้วยบง
ห้อยบัว
เออว่า <laughs> ห้วยอ้อ
อืม เนี่ยเจ้าว่าเริ่มไม่ฝาปู
ตอนนี้ ตอนนี้อาจารย์พระครูประหลัดตือฮะ
ทำมาบรรยายอะไร มาบรรยายที่จะมาพูดอะไรต่ออะไร
ฮะแก ฮะ
มาพูดอะไรต่ออะไรแต่ว่าที่
ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้แฮมาบู อ่าบุญสัญจรบุญสัญจรเลอห้วยอ้อ ตอนนี้มึงกับปฏิสึกคือเนาะ เบซี่
พอบุกโลได้เห็นนอกอะ
ซี ซีซีลาซีทาเบซี่ยานี่ยังพอโลเนี่ย ที่ที่นอกาดิบ่ามันจะเลอ อ่าอโพเนี่ยก็ที่ที่เฮรกาคีกา มันจะเฮเวเว อะไรกัน
เปลี่ยนนี่ เออมันบรรยายแต่เราจะที่
ไม่ไม่ ตายที่จะช่วย
ใช่ไปเสียมาคลิปยาวเลยสมาละยี่สิบนาทีเลย
อ่า
นี่แค่บรรยากาศเนาะ เออที่ละกว่านะเลยป่ะละเรามาดูบรรยากาศด้านนี้ต่อ อืม ก็เลยไปคึกคักแล้วเลย ข้าออกเมลเลยเดี๋ยวได้ต่ออยู่ ฮะ เดี๋ยวมาได้นะบรรยากาศ ให้นะบรรยากาศไหนให้นะหรือ นี่ฮะมาจะเนาะ นี่ฮะจะสิหรออี
Lo mole.
วันที่นั่นนะที่ละที่ละไซนี่ นารอโลสัญญาขีเนาะ นี่จะปฏิ เออปฏิสถาปะแล้วสัญญาขี นี่จะมาก็บรรยากาศเลยค่ะออกเมลเลยมืด อืมอืม อืม ถ้าบรรยากาศ สถานที่ พันไรเจไม่ยังมีดื้อปะแห นะ ปะแหอากาศเนาะเดี๋ยวว่าโอ้ยมีอาไมเลอ อาไมไปเลอ เอ่อ เข้าจานเดียวเนาะอืม ใช่นะไปเนาะ อืม ต้มบุญสัญจร ต้มบุญสงเคราะห์ การร่วมสร้างวิหารเนาะ อืม นี่บรรยากาศไป บรรยากาศแล้วบ่อเมขับไปเนาะ